สวัสดีค่ะชาวจุดจ้า ดูรักทุเล่มากเลยค่ะ สวัสดีนะคะตอนนี้นะคะ เอ็ม ซี ยู ซี นะคะก็อยู่ที่สวนน้ำของตึกจุนีชั้นสี่สวนน้ำสระโฟมจ้า นี่ค่ะ รอบล้อมไปด้วยโฟมนะคะสนุกสนานมากมากเลยตอนนี้ก็เป็นช่วงซัมเมอร์ใช่ไหมคะร้อนร้อนประเทศไทยประเทศอุบลทำไมมันร้อนอย่างนี้นะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้น มาเล่นน้ำที่สวนน้ำชั้นสี่ Sunee Tower กันนะคะ ซึ่งตอนนี้ สวนน้ำเราอ่ะเปิดทุกวัน ไม่มีวันหยุดตั้งแต่ สิบโมงเช้าอ่ะจนถึงสามทุ่มเลยนะเต็มที่ไปเลยจ้ะเด็กเด็กผู้ใหญ่เล่นได้หมด แล้วเด็กแบบ ความสูง เก้าสิบเซนติเมตรลงมา เข้าฟรีนะจ๊ะทุกคน เลิศนะ นี่อันนี้สไลเดอร์ นี่นะคะใครอะผู้ชายคนนี้เป็นใคร เนี่ยเลิศนะเธอ จะตามเด็กผู้ชายไป คงไม่ได้หรอกถ้ากล้องอยากจะยื่นไมค์ให้แต่ว่าฉันก็กลัวว่าจะทำไมค์เปียก อ่ะ นี่นะคะโอ๊ย ตายแล้ว นี่ ฉันขึ้นมาสวยไหม โอ้ยนานๆเล่นน้ำทีเนาะ เอ็ม ซี ซี ก็ นี่ก็จะเป็นชุดที่ถูกระเบียบเนาะเวลามาเล่นน้ำเนี่ยนะคะก็ให้แต่งกายให้ถูกระเบียบตามแบบชุดมาตรฐานสากลนะคะน้องๆก็แต่งกายแบบว่าเหมือนแบบเล่นน้ำเนาะคือถ้าใครมาก็ไปที่จุดแคชเชียร์นะคะเขาจะมีชุดให้เช่าคนละห้าสิบบาทนะสำหรับชุดนะคะเล่นเสร็จแล้วอ่ะเราก็จะไปไปคืนเขาตรงนี้นะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น จุดสไลเดอร์นะคะแต่เราก็ต้องรอก่อนนี่จะเป็นจุดสไลเดอร์แบบ สระโฟมอ่ะเดี๋ยวเราต้องรอโฟมก่อนเนาะ อืม แล้วโฟมยังไม่เต็มเลยอ่ะ แล้วเราก็จะไปข้างล่างก่อนดีกว่านะคะวันนี้เอ็มซีซีมาแล้วเนี่ยก็จะพามาเล่น ทุกเครื่องเล่น ของสวนน้ำชั้นสี่ของ Sunee Tower ของเรานะคะ ฉันถือก็ได้ นี่ตอนนี้ยังไม่ได้ลงน้ำ เดี๋ยวจะพามานะคะเนี่ยแล้วตรงนี้มันก็จะเป็นแบบว่าน้ำแบบน้ำวนลงมาแบบไหลมาเรื่อยๆเย็นชุ่มฉ่ำสบายมากๆเลยนะคะวันนี้อากาศดีมากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ มีแบบผู้ปกครองก็พาแบบน้องๆเด็กๆมาว่ายน้ำด้วยเดี๋ยวทักทายสักนิดนึงนะคะไม่รู้ใครเป็นใครสวัสดีค่ะ นี่นะคะเป็นผู้ปกครองมานั่งรอน้องๆนะคะวันนี้พาใครมาคะ
จ้า พาหลานจะสองคนอยู่ข้างบนโน่นสามคนโน่นโบกมือหน่อยโบกมือหน่อย
นะคะ อ๋อนู่น อ๋อนู่นเองเมื่อกี้เพิ่งสไลด์สไลเดอร์ลงมา
จ้า
เจอน้องพอดีเล่นด้วยกันเลยนะคะ เคยมาไหมคะสวนน้ำสุนี
ยังไม่เคยมานี้เป็นครั้งแรกค่ะ
โอ้ยเป็นครั้งแรกด้วยนะคะขอให้มีความสุขกับสวนน้ำของเรานะคะขอบคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็แบบว่าไว้ใจได้พาน้องๆนะคะมาเล่นน้ำที่สวนน้ำสุนีของเรานะคะอันนี้เดี๋ยวรอสับเดี๋ยวรอโฟมมาก่อนนะ เดี๋ยวเราจะ ไปที่ตรงนี้ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนว่าแบบเหมือนเราแบบโดนโฟมเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็แบบไปล้างตัวอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะแบบฝากไมค์กับตากล้องหน่อยเนาะเพราะว่าแบบว่ามันต้องเปียก น้องๆไม่คือน้องไม่ได้ คือเด็กๆนะคะถ้ามาเนี่ยต้องมีพ่อแม่ผู้ปกครองคอยแบบดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะอย่างเช่นนี้เป็นต้นตัวเล็กตัวเล็กแบบนี้ค่ะคุณแม่ก็จะมาดูแลเป็นพิเศษเลยซึ่งเราจะมีแบบสระเด็กด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาไป อ้าวนี่นะคะทุกคน เนี่ย เดี๋ยวเราจะล้างมือ ผมจะหลุด เต็มที่มากเลยวันนี้ เย็นสดชื่นฉ่ำใจมากเลยค่ะถ้าจะเที่ยว จ้าอือจ้าอือสไลเดอร์น้อยเห็นไหมคะทุกคนค่ะ ค่ะได้ให้เด็กๆเล่นได้นะคะนี่ไม่อันตรายเพราะว่าตรงนี้ยังไม่ โอ้เข้าใจละค่ะเรามีความสุขมากเลยทีเดียวนะคะตรงนี้มาเล่นกับน้องๆเด็กๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่แบบว่าร้อนๆก็มาเล่นกับน้องๆได้นะคะนี่เป็น อะไรคะ
ไอ้คิวมาจับน้องเล่น
คือแบบ เขาเรียกว่าแอ่งน้ำโจรสลัดนะคะทุกคน เราอาจจะรอให้น้ำแบบว่าตรงนี้ แล้วโจรสลัดโจรสลัดก็จะเทน้ำลงมานะคะโจรสลัดก็จะเทน้ำลงมาตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะรอในระหว่างนี้เราก็จะไปเล่นน้ำที่ตรงแบบเห็ดแดงก่อน นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ชุ่มฉ่ำมากเลยทีเดียวนะคะ แหม อยากให้ถึงบรรยากาศสงกรานต์เร็วๆมากเลยทีเดียวนะคะชุ่มฉ่ำมากๆเลยเดี๋ยวก็ขึ้นเล่นบ้าง รอจนสลัดก่อนตอนนี้ ตากล้องก็เป็นยังไงบ้างคะอยากอยากลงมาเล่นน้ำไหมคะตากล้อง <laughs> แถบยิ้มกรุ้มกริ่มแล้วหนึ่ง เดี๋ยวเรารอก่อนเนาะ มาแล้วค่ะทุกคน ทุกคน เพื่อนเพื่อนจะไม่ได้ตั้งตัวเลยอะมันลงมาแบบว่าไม่ได้ตั้งอกตั้งใจเลยอะ เต็มที่มากเลย <laughs> เป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกเนี่ยค่ะมันก็จะน้ำเทลงมาแบบนี้แล้วก็โอ๊ย เย็นฉ่ำสดชื่นมีความสุขมากเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปตรงนี้ สระเด็ก นี่จ้ะ อันนี้คือสระเด็กเนาะ ตากล้องลงมาได้ไหมคะ เปียกไหมล่ะ มันก็จะมีเห็ดเล็กตรงเนี้ย แล้วคือสระเด็กอะ สระเด็กอะน้ำเย็นสุดเลยนะจะบอกให้ Miss Grand Thailand ได้ feel มากเลยทีเดียว นะคะสระเด็กเนี่ยมันก็จะแบบ เล็กนิดเดียว น่าจะประมาณสิบเซนนะคะ เด็กๆก็คือมาเล่นได้ แล้วก็นั่งสมาธิแล้วหนึ่ง นี่แหละนี่แหละ แล้วมันก็จะมีสะพานข้ามไป ฝั่งนู้นมันจะมีน้ำวนนะคะตรงนี้ ตรงนี้มันจะเป็นแบบ เหมือนน้ำวนมันจะแบบ วนอ้อมไปทั่ว อ้อมไปทั่วแล้วคือน้ำตัวนี้คืออุ่นมาก อุ่นที่สุดนะคะซึ่งน้ำตรงนี้มันจะลึกที่สุดนะแต่ว่า ไม่เกิน น่าจะไม่เกิน หนึ่งร้อย เซนติเมตรหรือหนึ่งเมตรนะคะเพราะว่าอันนี้ เอฟซีนี่คือสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยน้ำก็จะประมาณนี้นะคะก็ไม่เป็นอันตรายนะคะทุกคนก็สามารถจะเล่นได้เลยเนาะ เอาล่ะ วันนี้ก็จะรีวิวสวนน้ำแค่นี้นะคะ แค่นี้นะคะ ยังไงเสร็จทุกคนก็ร้อนๆแบบนี้ ก็มา summer ที่สวนน้ำ Sunee Tower ชั้น สี่ ของเราได้เลยนะคะ รับรองได้ว่าท่านจะชุ่มฉ่ำเย็นใจมีความสุขสุดๆ ที่สวนน้ำของเราตรงนี้นะคะ ช่วงนี้เราก็มีโปรโมชั่นอยู่สำหรับใครที่อยากจะได้คูปองราคาพิเศษสวนน้ำของเราในเดือนเมษายนนี้นะคะทุกคน คูปอง สิบ ใบจากราคา หนึ่งพัน บาท ลดเหลือ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นค่าเข้าปกติก็คือ หนึ่งร้อย บาทต่อคน ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ค่ะ และถ้าเด็กน้อยที่มีความสูงต่ำกว่า เก้าสิบ เซนติเมตรลงมาก็สามารถเข้าฟรีได้เลยนะคะ นี่ด้านหลังก็มีน้องพรีเซนเตอร์ ฉลามฉลามนกนี่นะ <laughs> ก็มาเล่นน้ำด้วยเนาะนี่น่ารักมากๆเลยนะคะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะทุกคนค่ะ วันนี้ซินิซี่ขอตัวไปเล่นน้ำก่อนแล้วนะ เดี๋ยวแอดมินตากล้องเราเนี่ยก็จะ พาไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ วันนี้ ไปแล้วนะคะทุกคนเป็นนางมัสยามัสยีค่ะ เย็นสดชื่นชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะทุกคนค่ะ บ๊ายบายเจอกันนะ บ๊ายบายเจอกันเด็กบ๊ายบาย.